สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดีท่านผู้ชมช่องสม A 2 M ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นเช้าวันแรกในจังหวัดเลยของหลวงตาบุญชื่นนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ได้จาริกธุดงค์เข้ามาในเขต จังหวัดเลย ที่อำเภอปากชม เป็นวันแรกนะครับเมื่อช่วง กลางวันนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จำวัดที่วัดนี้เป็นเช้าวันแรกนะครับ วัดอินแปงนะครับ ในบ้านโนนสวรรค์ ตำบล ห้วยพิชัย ในอำเภอปากชม และเมื่อช่วงเช้านี้ก็หลวงตาบุญชื่นก็ได้ออกจาริกธุดงค์นะครับก็มีประชาชนชาวบ้านมาใส่บาตรกันเยอะแล้วครับ วันนี้มีพระสงฆ์ มา ทั้งหมด9รูปนะครับรวมทั้งหลวงตานะครับหลวงตา จะเดินเป็น บิณฑบาตเป็นองค์สุดท้ายองค์ที่9นะครับ อากาศ ในจังหวัดเลยนี้ตอนเช้าๆนี่มีหมอกเยอะนะ อากาศเย็น ก็ยังเป็นที่ราบสูงเป็นที่เนินเป็นภูเขาส่วนใหญ่ทางแถบนี้ อากาศเย็นดี ชาวบ้านก็มาใส่บาตรกันเยอะครับ ซึ่งในจังหวัดเลยนี่ก็มีหลายอำเภอเลยนะครับ ถ้าหลวงตาบุญชื่นจะจาริกธุดงค์ไปในเส้นทางเลียบแม่น้ำโขงนะครับ จากอำเภอปากชมนี้ไปก็ถ้าเลียบโขงไปก็จะเชียงคานนะครับอำเภอเชียงคานอำเภอท่าลี่ ภูเรือ นี้ ก็ยังอยู่ไทย เลียบแม่น้ำนะครับ ด่านซ้าย แล้วก็นาแห้ว เป็นอำเภอนะครับ ทะลุไปทางนู้นก็จะเป็น พิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกแล้วถัดมาทางซ้ายเข้ามาทางในนี้ก็จะเป็นเพชรบูรณ์ ก็ดูต่อไปครับว่าหลวงตาจะไปเส้นไหนนะครับ ส่วน ทางแถบทาง ซ้ายที่ ไม่ได้ติดลำน้ำโขงก็จะเป็น จังหวัดนะครับ อย่างจังหวัดอุดรนี่ก็ยังปากชมนี่ก็ยังติดอุดรนะ อำเภอปากชมนี้ หนองบัวลำพูก็ยังติดอยู่จังหวัดเลยนะ ขอนแก่น ตอนบนทางบนตอนบนของจังหวัดเลยทางนู้นก็ยังติดขอนแก่น ถัดไปก็เพชรบูรณ์แล้วก็พิษณุโลก จังหวัดที่ติดจังหวัดเลยนะ แต่ท่านคงเดินไปเนี่ยเส้นเลียบแม่น้ำโขงไปนี่แหละ ส่วนอำเภอเมืองนี่ ท่านจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะอยู่ ฝั่ง เลยเชียงคานไปก็จะเป็น ถ้าจังอำเภอเมืองก็จะ เยื้องเข้ามาไม่ได้อยู่ริมน้ำนะครับไม่ได้อยู่ริมแม่น้ำโขง ก็เป็นจังหวัดที่ผ่านเป็นอำเภอที่ผ่านไป ไม่รู้ว่าหลวงตาจะเข้าหรือเปล่านะครับ อย่างอำเภอท่าลี่นี้ก็ยังอยู่ริมน้ำโขง ก็ชมกันต่อไปครับ อย่างวันนี้เส้นทางก็หลวงตาก็ออกจากวัด อินแปงก็จะ ผ่านสงาว ปากเนียม คกไผ่ วัดท่าสำราญ ตามเส้นทางไปนะครับ ชาวบ้านเยอะเลยครับตักบาตรเรามาชมกันตักบาตรวันแรกครับ ก็มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาของ จังหวัดเลยปากชมตรงนี้มาช่วย ก็ยังไม่คล่องครับเป็นวันแรกๆตักบาตรก็ ของเยอะ แล้วเย็นๆมาชมกันนะครับว่าหลวงตาบุญชื่นวันนี้จะจำวัดที่ไหนนะครับ ก็จะผ่านไปทางวัดท่าสำราญ ร้อยเกาะ พันร้อยแก่งพันเกาะ วัดหาดทรายคำ หาดเบี้ยบ้านหาดเบี้ย วัดศรีสะอาด ห้วยชวกคกเหล่าใต้ ตำบล บุหง เชียงคาน ตามเส้นทางนะครับถ้าไปผ่านอำเภอนี้ไปก็จะไปเชียงคาน ผ่านตำบลชุหง บุหง บุหมบุหงนะครับ เดี๋ยวต้องศึกษาเส้นทางอีกครั้งนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ชินเส้นนี้ก็สอบถามจากเจ้าหน้าที่บ้าง เราได้ ติดตามหลวงตาชมมาเรื่อยๆเนี่ยจะได้รู้จักหมู่บ้านตำบล อำเภอใหม่ๆบางครั้งเราก็ไม่เคยได้ยินนะครับตำบลชื่อหมู่บ้านชื่อตำบลเป็นชื่อที่เรียกยากๆถ้าผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็ศึกษาเที่ยว ประเทศไทยไปด้วยกันเลยกับสายบุญหลวงตาครับเส้นทางสายบุญ นี่ครับดูหมอกครับหมอกตอนเช้านี้ หลังจากที่หลวงตาออกจากวัดมาเลย นี่ครับ7 โมงฝ่าหมอกยังเยอะนะครับ อากาศอย่างนี้หลวงตาเดินสบายชอบเลย แดดร้อนท่านก็ไม่กลัว ท่านไม่สะทกสะท้านครับไม่มีอะไรมาทำให้จิตใจ ท่าน วอกแวกได้ท่านแน่วแน่ครับ เดินผ่าสายฝน ให้ หลบฝนท่านก็ไม่หลบครับท่านบอกว่าเปียกเพียงกายเดี๋ยวก็แห้งได้ <laughs> ดูท่านเดินครับ ท่านอายุ72ย่าง73เดี๋ยวประมาณพฤษภาเรียกมั้งกลางๆปีนี้ท่านก็73เต็ม เขา73นะครับ ผ่านโรงเรียนตรงนี้ท่านก็เคาะ ศีรษะให้นักเรียน ไปทุกที่ทุกที่ที่มีผ่านโรงเรียนเนี่ยครับเราจะเห็นนักเรียนแบบ ฮือฮามากมาวิ่งมากราบไหว้หลวงตากัน ก็เป็นอะไรที่ดูน่ารักน่ารักเพราะว่าเด็กๆก็ วิ่งกัน เจียวจ้าวนิดหนึ่งแต่ว่า ด้วยความ ที่อยากขับไหว้หลวงตาเราเห็นภาพแล้วเราชอบ ชื่นชมครับ เด็กๆรอกราบไหว้พระ หลวงตาท่านเดินไวมากนะ ผู้ติดตามต้องวิ่ง เนี่ยยังเดินขึ้นเนินนี้หลวงตาเดินนำ วันนี้ส่วนมากจะที่ติดตามนี้มีเจ้าหน้าที่มูลนิธินะคอยเก็บน้ำ อำนวยความสะดวกด้านการจราจร ไม่ได้มีผู้ติดตามเดินตามมากนักมีเฉพาะเจ้าหน้าที่ จะมีชาวบ้าน มาเดินด้วยก็จะเดินช่วง ออกจากวัดส่งหลวงตา ตอนเช้าเนี่ยเดินก็เดินสัก ชั่วคู่ หลังจากนั้นก็รับ เดินเป็นช่วงๆกันไป แล้วแต่ วันนี้มีเจ้าหน้าที่ จาก ท้องถิ่นอำเภอปากชมนะครับ จังหวัดเลยมาเดิน อย่างมาตรงนี้หลวงตาท่านเจอ เด็กท่านก็นมให้ทีมงานเอานมมาให้ นี่ครับ ผู้ปกครองก็ รับด้วยความเต็มใจนะเพราะว่าเป็นของเมตตาเป็นจากหลวงตาท่านทั้งที่ เขาก็สามารถซื้อได้อะแต่ว่าเป็นของที่หลวงตาให้ก็จะเป็นบุญของลูกหลานของเขาอะ เป็นทานที่ดีครับ ก็ เย็นๆเราจะมาอัปเดตอีกครั้งนะครับว่าหลวงตาบุญชื่นจะจำวัดที่ไหนนะครับ ตลอดเส้นทางวันนี้ก็ตามที่บอกนะครับ ผ่านตรงไหนก็ รอกลับไหว้กันได้นะครับ ติดตามกันไว้ช่องสม A2M นะครับ เข้ามาใหม่ก็กดติดตามกันไว้ของที่ชมเก่าก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาเราจะนำข่าวมาแจ้งให้ทราบแบบนี้เรื่อยๆนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ